Go, go, I'm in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 , I'm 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 in love, I'm in, I'm in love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 .
สวัสดีกันด้วยนะครับกับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับเฮียกวงทะลวงโต๊ะนะครับ ก็วันนี้ครับเป็นลีกบราซิลตีห้านะครับปาลิสตาโน่นะครับพบกับโครินเทียนนะครับก็สองทีมนี้เนี่ยเขาเคยเจอกันนะครับก็เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับก็เป็นทางปาลิสตาโน่นะครับที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ เจ็ดสิบหกต่อ เจ็ดสิบสอง นะครับวันนี้เนี่ยนะครับปาลิสตาโน่เนี่ยต่อโครินเทียนที่ สิบสามจุดห้า คะแนนนะครับปาลิสตาโน่เนี่ยนะครับหกเกมหลังสุดของเขาเขายังไม่แพ้ใครมาเลยนะครับส่วนโครินเทียนเนี่ยก็หกเกมหลังสุดครับเขาชนะมาสี่ครับแพ้ไปสองเกมนะครับผมมองว่า สิบสามจุดห้า เนี่ยเป็นแต้มต่อที่เยอะเกินไปนะครับผมว่านะครับโครินเทียนเนี่ยน่าจะต้านอยู่นะครับไม่น่าถึง สิบสามจุดห้า คะแนนนะครับผมฟันธงไปที่โครินเทียนครับอ่าวันนี้นะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียกวงนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ที่ตรงนี้นะครับวันนี้ครับผมเฮียกวงทะลวงโต๊ะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ